بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลเลาะห์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت.
เมื่อดวงอาทิตย์ถูกม้วนดับแสงลง และเมื่อบรรดาดวงดาวร่วงหล่นลงมากระจัดกระจาย และเมื่อบรรดาภูเขาถูกเคลื่อนย้าย
وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت.
และเมื่ออูฐท้องสิบเดือนถูกทอดทิ้ง และเมื่อสัตว์ถูกนำมารวมกัน
وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت.
และเมื่อทะเลลุกเป็นไฟ และเมื่อชีวิตทั้งหลายถูกจัดเป็นคู่
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
และเมื่อทารกหญิงที่ถูกฝังทั้งเป็นถูกถาม ด้วยความผิดอันใดเขาจงถูกฆ่า
وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت.
และเมื่อบันทึกทั้งหลายถูกกางแผ่ และเมื่อชั้นฟ้าถูกเลิกออก
وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت.
และเมื่อนรกถูกจุดให้ลุกสว่างจ้า และเมื่อสวรรค์ถูกนำมาใกล้
علمت نفس ما أحضرت.
ทุกชีวิตย่อมรู้สิ่งที่ตนได้นำมา
فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس.
ข้าสาบานต่อดวงดาวที่ซ่อนตัวในเวลากลางวัน ที่โคจรลับดวง
والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس.
ข้าสาบานด้วยกลางคืนเมื่อมันเหือดหายไป และด้วยเวลาเช้าตรู่เมื่อมันทอแสง
إنه لقول رسول كريم.
แท้จริงอัลกุรอานคือคำพูดของรอซูล ยิบริน ผู้ทรงเกียรติ
ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين.
ผู้ทรงพลังผู้ทรงตำแหน่งสูงณพระเจ้าแห่งบัลลังก์ ผู้ใดรับการจงรักภักดีผู้ซื่อสัตย์ณที่โน้น
وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين.
และสหาย มุฮัมมัด ของพวกเจ้านั้นมิใช่เป็นคนวิกลจริตแต่ประการใด และโดยแน่นอนเขา มุฮัมมัด ได้เห็นเขา ยิบริน ณขอบฟ้าอย่างชัดแจ้ง และเขา มุฮัมมัด มิใช่เป็นผู้ตระหนี่ในเรื่องเร้นลับ
وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون.
และอัลกุรอานนี้มิใช่คำกล่าวของชัยฏอนที่ถูกสาปแช่ง แล้วพวกเจ้าจะไปทางไหนเล่า
إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم.
อัลกุรอานนั้นมิใช่อื่นใด นอกจากเป็นข้อตักเตือนแก่ประชาชาติทั้งมวล สำหรับบุคคลในหมู่พวกเจ้าที่ประสงค์อยู่ในทางอันเที่ยงตรง
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
และพวกเจ้าจะไม่ทรงประสงค์สิ่งใดเว้นแต่อัลลอฮ์พระเจ้าแห่งสากลโลกจะทรงประสงค์